ขอเชิญร่วมงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ วัดสำนักตะคร้อ อำเภอเทพารักษ์ กลางวันร่วมสนุกสนานชมการแข่งเรือและการแข่งขันมวยทะเล พร้อมสอยดอกไม้การกุศล กลางคืนชมรายการมวยมัน ศึกมวยมันวันลอยกระทง ณ สนามมวยชั่วคราววัดสำนักตะคร้อ วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชม ห้า คู่เอกสุดมัน คู่เอกที่หนึ่ง ชมมวยแก้มือ คู่คาใจ ระหว่างสำลีเพชรดอนแต้วยิม ปะทะปกาสิทธิ์สิทธนายนุ คู่เอกที่สอง ขุนเข่าไร้น้ำใจ เก่งกาจเพชรตะเคียน ปะทะยอดมวยฝีมือ ชัยสิทธิ์สิทธนายนุคู่เอกที่สาม ขวัญสอเพลินจิต พิชิตเชียร์เลอร์ตอกรกลึก คู่เอกที่สี่ มวยคุณภาพจากช่องเก้า เหนือนภาพรมพันใจ เดินใส่ กาก้าธนสุรนคร ยอดมวยดังจากช่องสาม และคู่เอกที่ห้า เทพนรงค์สิทธิ์นายกสิริชัย เสือร้ายจากบุรีรัมย์ ปะทะมวยเชิงสูงจากช่องห้า ต้นตระกูลเพชรตะเคียน ประกบคู่มวยเพิ่มเติม สิบเอ็ดโมงเช้าวันงาน ที่วัดสำนักตะคร้อกรรมการตัดสินมาตรฐานชุดใหญ่จากช่องเก้า สนับสนุนโดยผู้นำชุมชนและพี่น้องชาวอำเภอเทพารักษ์ทุกท่าน อย่าลืม อย่าพลาด ร่วมงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ วัดสำนักตะคร้อ อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา กลางวันชมการแข่งเรือและมวยทะเล พร้อมสอยดอกไม้การกุศล กลางคืนชมรายการมวยมัน งานนี้พลาดไม่ได้
มาเรามาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ที่ผ่านมาลูกขออภัย